โอเคครับผมก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่ผมปังปอนของช่อง LUFFY Channel กันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ก็ไม่ได้มีกิจกรรมอัปเดตอะไรเข้ามาใหม่นั่นเองนะครับ แต่ว่าผมจะมาสุ่มกล่อง SX Free Fire นั่นเองนะครับผมเรียกว่า เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะฮะในห้องแต่งตัวเพราะว่าพี่เติมโค้ดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นจำนวน 200 โค้ดก็คือ 100 กล่องนั่นเองนะครับผมก็เราจะมาสุ่มเอาคาตานะ อันนี้นะครับตำนานแบ็คคาตานะนั่นเองนะครับผมเรียกว่า โคตรเท่ทุกคนแต่ว่าขอแค่คาตานะก็พอนะจริงๆอ่ะไอวอลแบบ มันก็สวยนะแต่เอาจริงที่อยากได้ดาบมากทุกคนแบบโคตรเท่แต่ ถ้า100กล่องไม่ได้คือพี่พอเลยนะทุกคนคือแบบ แค่นี้ก็ไม่ไหวแล้วทุกคนนะคือว่าแบบเสียไปเยอะมากแล้วนะครับผมในกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยเนาะทุกคนเนาะโอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยนะครับว่าพี่จะได้หรือเปล่านะครับใน100กล่องเนี่ยพี่จะได้คาตานะหรือเปล่านะครับว่าพี่จะเกลือไหมนะครับผมไงก็ขอให้ได้เลยนะครับเพราะว่าอยากได้มากๆเลยโคตรสวยทุกคนโอเคมาเริ่มกดทีละกล่องก่อนนะฮะ10กล่องนะฮะไปฮะ โอ้โหฝาไอ้ฝาบ้านี่ชอบออกนะดูหลายๆช่องเนี่ย โอ้โห กล่องที่3ครับ อ่ะ กล่องที่4ครับ โอ้โห อย่าว่าแต่ฝาเลย มา อ้าวฝาอีกแล้วกล่องที่5แล้วฮะ กล่องที่6ครับไปฮะ กล่องที่7ครับ โอ้โห อิจฉาคนที่แบบว่ากล่องเดียวได้จังเลยทุกคน ต้องทำบุญมา ขนาดไหนวะโอเคมา กล่องที่8แล้วเอ้ยกล่องที่7ฮะไป อ๋อ โอเคน่าอันนี้น่าจะกล่องที่9แล้วพูดผิดกล่องที่9ไป โอ้ได้ฝาเขียว เหลือแต่อันนี้เนาะเราก็สามารถแลกไอวอลได้ใช่ไหมโอเค ไปครับ ตาล่า คราวนี้มาเปิดทีละ2กล่องกันบ้างทุกคน เปิดทีละ2กล่องกันบ้างครับมา ไอฮะฝาอีกแล้ว โอ้โหไอฝาน้ำเงินที่จองเวรจองกรรมเหลือเกิน อ๋อ แผ่นเสบียง โอเคไปฮะ โอ้ย ว่าแต่ไอวอลเลยแบบนี้ ไปฮะ โอ้โหไม่ได้ทุกคนหมดไป20กล่องแล้วยังไม่ได้อะไรเลยทุกคน ได้แค่ในส่วนของฝามาเนาะแต่ก็ยังไม่ได้ฝาเหล็กใช่ไหมยังไม่ได้ฝาเหล็กใช่ไหมโอเครอบนี้เดี๋ยวเราเปิด10กล่องไปเลยทุกคนมาเปิด10กล่องเลยฮะ มาฮะโอ้โห โอ้โห โคตรเกลือ จะได้ไหมทุกคน มาอีก10กล่องครับ ขอได้ขอได้มา ใจตกไปอยู่ตาตุ่มแล้วตอนนี้เกือบครึ่งแล้วอ่ะ อุ้ย โอ้โห ได้ในส่วนของฝาเหล็กมาแล้วนะคนเดี๋ยวเราไปแลกไอวอลกันก่อนดีกว่านะฮะเพื่อลด อัตราการสุ่มได้ไอวอลนะครับผมโอเคฮะ รู้สึกว่าแลกมันจะอยู่แถวนี้นี่ไงทุกคนเราก็แลกได้ไอวอลแล้วนะฮะ โอเค เนี่ยฮะเราได้ในส่วนของไอวอลมาแล้วนะครับผมกดใช้งานไปเลยฮะ โอเคเดี๋ยวมาสุ่มต่อนะฮะ ตอนนี้เราได้ไอวอลแล้วเหลือแต่ดาบกับ60กล่อง60กล่องกับดาบคาตานะมา10กล่องฮะ มา เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหปวดหัวละเหลือครึ่งเดียวละ อ๋อมันจะได้ไหมทุกคน มา20กล่องเลยรอบนี้20กล่องเลย มาคาตานะ คาตานะ คาตานะ เอ้ยคาตานะ เรียบร้อยทุกคนเราได้ ดาบตำนานแบ็คคาตานะมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอ้ย เหลือตั้ง30กล่องกันทุกคนแบบ โอ้ย นึกว่าจะไม่ได้ละทุกคนแบบโอ้โห โคตรเท่โคตรเฟี้ยว มาครับเนี่ยโอ้โหนี่มาดู skin ดาบกันเลยฮะนี่โอ้โหโคตรเท่ฮะแสดงหน้าล็อบบี้ไปเลยครับผมโอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่โซนฟรีสไตล์กันแล้วนะครับโอ้โหดูดิทุกคน ดาบโคตรเท่ทุกคนแบบ ออร่าดาบเข้ากับชุดมากทุกคนดูดิ จริงนะทุกคนออร่าดาบเข้ากับชุดมากแล้วมันเหมือนดาบมันจะยาวนะแต่ว่าจริงๆมันเป็นเพราะออร่านะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของไอซ์วอลกันบ้างนะครับ นี่ฮะในส่วนของไอวอลก็ประมาณนี้เลยฮะ เรียกว่าเท่มากเลยทุกคนนี่ทุกคนโคตรเท่เฮ้ยเอา เนี่ยทุกคน ประมาณนี้เลยฮะ นี่ฮะ โหแบบหล่อเท่มากไอวอลทุกคน บวกกับ skin ดาบอะไรอย่างงี้เนาะ โอเค เฮ้ยเอามันยิงทางไหนวะเอื้อ นี่ออกไปไอวอลโคตรเท่อะ ที่เท่กว่าไอวอลคือดาบนี่แหละทุกคน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวนะครับการสุ่มกล่อง SX Free Fire นั่นเองครับเพื่อสุ่ม ดาบคาตานะกับ
Time to slice and dice.
ไอวอลนั่นเองนะครับซึ่งพี่ก็หมดไปประมาณ70 กล่องนะครับผมก็เหลือตั้ง30 กล่องก็ โอเคก็เก็บไว้แล้วกันนะทุกคนนะอะไรประมาณนี้นะทุกคนนะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับผมไงก็เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับวันนี้ก็ถือว่าดีใจมากๆก็อย่างน้อย100 กล่องก็ยังได้อยู่นะครับผมก็โอเคฮะ วัน นี้ก็ต้องจากลากันไปแล้วนะครับผมบ๊ายบายนะครับทุกคนสวัสดีครับ
Time to slice and dice.